สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบช่องตองพรพรหม คลิปนี้มาดึกไปหน่อยนะครับยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ มาเล่าให้ฟังครับธกสจะโอนวันไหนครับเงินส่วนต่างหรือว่าเงินเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวห้าชนิดครับหรือว่าเงินประกันรายได้ นะครับงวดสองกับงวดสามครับ วันนี้ จากการติดตามข่าวตามแหล่งข่าวต่างๆนะครับ มีเว็บไซต์ข่าวชื่อดังนะครับขออนุญาตเอ่ยนาม นะ เว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจนะครับก็ได้ลงข่าวเกี่ยวกับวันโอนเงิน ให้เกษตรกรชาวนานี่ ประกันรายได้งวดสอง งวดสามนี่เขาได้ลงข่าวนี้ทางเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเลยครับ เป็นการให้สัมภาษณ์และการเปิดเผยของ คณะกรรมการ กำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวท่านหนึ่งได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ ก็เอาที่มันเกี่ยวข้องกับวันวันโอนเงินชาวนาก็แล้วกัน เขาบอกว่า ธกสจะโอนเงินชาวนางวดสองเนี่ยประกันรายได้งวดสองนี่ พรุ่งนี้เลยนะครับยี่สิบห้าพฤศจิกายน ยี่สิบห้าพฤศจิกายนเลยนะครับ ผู้ที่จะได้เงินงวดสองก็คือเกษตรกรที่ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้ และเป็นผู้ระบุวันเก็บเกี่ยวจริงๆแล้วก็คืองวดสองนี้ผู้ที่ ผู้ระบุวันเก็บเกี่ยวเก้าถึงสิบห้า เขานับเป็นงวดสอง จะได้เงินแต่ว่าตอนนี้เงินธนาคารธกสนี่ไม่เพียงพอจ่ายเนื่องจากงบหมด งบรัฐบาลที่จัดสรรให้นั้นหมด เหลือประมาณยังเหลืองบอยู่ แปดพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทธกสก็จะจ่าย แปดพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทนี้ก่อนให้กับงวดสองก่อนแต่ยังไม่ครบ จะได้งวดสองจะได้คนที่ระบุวันเกี่ยวข้าวเก้าถึงสิบสี่พฤศจิกายน ธกสก็จะเริ่มโอนพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะครบทุกรายในผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวเก้าถึงสิบสี่พฤศจิกายนงวดสองเริ่มโอนวันที่ยี่สิบห้านะครับเว็บไซต์ธกส เว็บไซต์อัน เว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจก็ลงข่าวนะครับเก้าถึงสิบห้า เก้าถึงสิบสี่พฤศจิกายนเนี่ยใครระบุวันเกี่ยว นี้ เขาเรียกว่าได้เงินส่วนต่างงวดสองโอนเริ่มโอนยี่สิบห้าพฤศจิกายน ส่วน ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวสิบห้าก็จะได้เงินงวดสองเหมือนกันแต่เนื่องจากงบไม่พอก็เอาไปโอนพร้อมกับงวดสาม ส่วนต่างงวดสามประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไปแล้วเมื่อยี่สิบสามพฤศจิกายนประกาศส่วนต่างไปแล้วใครได้เท่าไหร่ก็ดูคลิปเราก็ไปคำนวณดูก็จะรู้นะครับงวดสามนี้ ตอนนี้อยู่ระหว่างของงบเพิ่มจากคณะรัฐมนตรีซึ่งจะมีการนำเรื่องเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่หนึ่งธันวาคมเพื่อของบเพิ่ม ขอให้พอจ่ายตลอดไปทุกงวดเลยนะวันที่หนึ่งธันวาคมนี่จะมีการเสนองบของงบเพิ่มเติมเพราะนั้น ใครที่ระบุวันเกี่ยวข้าวงวดสอง ระบุวันเกี่ยวข้าวสิบห้าพฤศจิกาก็จะเอาไปโอนพร้อมกับงวดสามแต่เวลาคิดเงินส่วนต่างอะไรต่างๆนี่คิดงวดสองนะครับแต่เวลาโอนจะไปโอนพร้อมกันกับงวดสามโอนหลังจากวันที่หนึ่งธันวาคม หลังครม.อนุมัติงบเพิ่มเติม ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวสิบห้า และผู้จะได้เงินส่วนต่างงวดสามจะถูกโอนพร้อมกันเมื่อได้รับอนุมัติงบเพิ่ม ซึ่งคาดว่าจะอนุมัติงบเพิ่มในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับทั้งหมดนี้ก็คือ เท่าที่ตรวจสอบข่าว อันนี้ เราไปอ่านข่าวเจอในเว็บไซต์ข่าวหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับนำมาเล่าให้ฟังนะครับ สอดคล้องกันกับไปดูข่าวที่เพจ เพจประชาสัมพันธ์ กรมการค้าภายในนะกรมการค้าภายในนี่รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการค้าภายในท่านก็ได้ออกมาระบุว่า พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้แน่นอนเงินส่วนต่าง โดยเฉพาะงวดสามนั้น ของบกำลังอยู่ระหว่างของบนะครับได้แน่นอนทุกคนส่วน งวดหนึ่งกับงวดสอง ท่านรักษาการอธิบดีกรมการค้าภายในระบุว่าเงินพอจ่ายงวดหนึ่งกับงวดสองนะครับซึ่งงวดสองเงินพอจ่ายถึงผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวเก้าถึงสิบสี่พฤศจิกายนส่วนวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนั้นรองบเพิ่มนะครับก็สอดคล้องกันกับ อธิบดีกรมการค้าภายในได้ระบุในเพจ ในเพจประชาสัมพันธ์กรมการค้าภายในสรุปแล้วงวดสองได้เงินครับ โอนพรุ่งนี้ครับ ลองตรวจสอบเช็คดูว่า เงินเข้าไหมครับ คงจะไม่ได้โอนวันเดียวครับโอนหลายวันเพราะ งบถึง แปดพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทนี่โอนอยู่ ให้คนระบุวันเกี่ยวข้าวเก้าถึงสิบสี่ก็หลายวันนะครับก็หลายวันก็ตรวจเช็คได้นะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ